Welcome to กินแก้กรรมนะคะ นี่คือพี่นิวค่ะ
ครับ สวัสดีคร
แปัลว่าไม่ชอบเที่ยวหรือเปล่าหรือชอบเที่ยว
บ ชอบมาก
อ๋อแปลว่าคือไม่อยากย้ายถิ่นฐาน
เคยดูไอจีพี่ป่ะเนี่ย พี่ชอบเที่ยว
แต่หนูจะตามเลย
นี่เราเล่นละครด้วยกันนะยังไม่รู้เลยว่า เราเล่นละครด้วยกัน2เรื่องกันนะ
ใช่
3วันติดเลยนะ อาจจะมีทุกวันติช่าจะมีแค่2วันมั้ง
ใช่ใช่ใช่พี่เล่นบทสำคัญอะอ๋อก็เป็นพระเอกอ๋อก็เป็นพระเอกพี่พระเอกปะ ใช่ปะใช่เออใช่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 แล้วพี่กินอะไรแปลกสุดในชีวิตอะ
เคยกินสมอง แต่ถ้าแปลกสุดน่าจะอันทะ แปลกพอป่ะ
เลียหรือกินเลย
อันทะแกะสุดท้ายตอนมาในจานเป็นจานแบบเหมือนเขาหั่นมาแล้ว แล้วก็ผัดกับซอสอะไรของเขาอะ
แต่มันเป็น feel ยังไงอะ
คาวๆอะ ไม่นะ แปลกสุดพอใจยังอันทะ
แปลกจริงๆก็ถึงเวลาที่เราจะแก้กรรมกันแล้วจากกรรมที่ก่อเมื่อกี้
แปลกจริงไหม พระ 540เมื่อกี้ถ้า500พี่40
ก็อันนี้นะคะจะเป็นคลาสบันจี้นะคะ ก็เป็นการออกกำลังกายรูปแบบใหม่ใช้ harness ซึ่งเหมือนอุปกรณ์ปีนเขาเนาะบวกกับ bungee cord ก็คือตัวนี้
พี่หนูไม่รู้ว่าหนูรู้สึกถึงอะไรสิ่งนั้นที่หนูเห็นสิ่งเนี้ยมันกับเด็ก baby ที่นั่งอย่างเงี้ย นั่นแหละ
มาลองดู เพราะว่าตัวนี้เป็นการออกกำลังกายที่เน้นการ cardio นะคะ แล้วก็เน้นที่ core muscle
อู้ โอเคค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
ล้างไข่ปะล้างไข่ปะ
ไม่มีใครหนูเพิ่งรู้พี่นิวเป็นลูกครึ่งเหรอ
เราเคยคุยแล้วเรื่องนี้
แล้วพี่ว่าไซส์พี่มันเป็นฝั่งไหนอะ
อ่ะอีกท่าหนึ่งที่ต้องมีสำหรับบันจี้นั่นเขาเรียกว่า star นะคะ เป็น fly star นะคะ เราจะวิ่งไปข้างหน้าเฉยๆ ปุ๊บทีนึงก่อน ครั้งที่สองคือเป็น star 9 9 up ลง แค่นี้ ขวาซ้ายแล้วเตะกลางตัวเอ็กสวยงามอุ๊ยทำไมเป็นอย่างนั้น
สวยยังไงอ่ะกูยังไม่ดูเลย
ไม่ได้
ดูได้ทาง POPS ที่เดียวเท่านั้น